กล้ามเนื้อหน้าท้องมีความสำคัญเกี่ยวกับระบบไขมันที่หน้าท้องจะทำยังไงให้ลดห่วงยางลดพุงหมาน้อย หรือมีกล้ามเนื้อหน้าท้องเพิ่ม ก็ต้องหมั่นเล่นหรือออกกำลังกายโดยใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขา ก็จะได้ผลในเรื่องลดไขมันที่พุง วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระชับกล้ามเนื้อที่หน้าท้องเน้นๆ และรวมไปด้วย กล้ามเนื้อที่ต้นขา เพราะต้องใช้กล้ามเนื้อที่ต้นขาสร้าง หรือออกแรงในการ เหวี่ยงนะคะ ส่วนวันนี้ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เรา ทำการ วอร์มนะคะ วอร์มกล้ามเนื้อสักเล็กน้อยเพื่อให้กล้ามเนื้อของเรามีการตื่นตัวนะคะ เราจะ กระชับหน้าท้องกัน ใน วันนี้ก็คือวันเริ่มต้นของ อาทิตย์นะคะ โอเค ใครที่ไปจัดหนักมีปาร์ตี้นะคะ ก็ เริ่มต้นง่ายๆนะคะ เพียงห้านาทีถึงสิบนาทีก่อนที่จะออกไปนอกบ้านออกไปทำงานนะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อกระตุ้นระบบเผาผลาญสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ ระบบเผาผลาญก็จะได้ดีไปตลอดทั้งวันนะคะ มาค่ะท่าแรกนะคะ ท่าแรกเราจะเป็นการ เตะขาขึ้นนะคะ เน้นกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องเราก็จะต้องเกร็งที่หน้าท้อง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเร่งจังหวะกันนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า ก้าวขาก้าวขาไปข้างหลังนะคะ หนึ่ง ซ้ายขวานับ สอง สาม สี่ ห้า เกร็งหน้าท้องนะคะเราเน้นกระชับ การเกร็งหน้าท้อง เราเน้นกล้ามเนื้อหน้าท้องเราก็ จะต้องเกร็งหน้าท้องบ่อยๆนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ กล้ามเนื้อต้นขานะคะมีส่วนสำคัญมากในการ ที่ จะทำให้เราเกร็งหน้าท้องได้ดีนะคะ ใช้กล้ามเนื้อต้นขา ออกแรงนะคะ และเกร็งหน้าท้อง เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจบสุดท้ายกันนะคะ ในท่าใช้แรงเหวี่ยงใช้แรงต้านเพิ่มจังหวะขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะคะ เราก็จะ เตะขา ทีละข้างนะคะ สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วนะคะเราจะทำการ จะต้อง คูลดาวน์นะคะยืดเหยียดคลายกล้ามเนื้อลดอาการตะคริวเป็นตะคริวลดการบาดเจ็บฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะคะคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า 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 เกร็งหน้าท้องพยายามเกร็งหน้าท้องบ่อยๆนะคะ กล้ามเนื้อหน้าท้องมัดเล็ก เราก็จะ ทำงาน อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยืดเอ็นร้อยหวายนะคะ สอง ห้า อย่าลืมที่จะคลายเส้นนะคะคลายกล้ามเนื้อคูลดาวน์ทุกครั้งหลังที่เราออกกำลังกายเสร็จเพื่อลดอาการบาดเจ็บหรือฉีกขาดของกล้ามเนื้อเราก็จะไม่ปวดเมื่อในวันต่อไปเราก็จะสามารถ ที่จะออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะอย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะสาวๆและคุณแม่บ้าน เวลา ห้าถึงสิบ นาทีทำอย่างต่อเนื่องเผาผลาญไขมันได้แน่นอนค่ะ